เห็นมีเพื่อนๆสอบถามตั้งกระทู้นะครับใน Facebook กลุ่มห้องแจกโปรแกรมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับผม
Google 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 การใช้งานหน่วยความจำ 74.0 MB Google Chrome
อันนี้ผมเปิด Google Chrome นะครับ แล้วก็เปิดหน้าเว็บ Google ไว้ เขาก็จะบอก title เป็นแบบเนี้ย
Google การใช้งานหน่วยความจำ 74.0 MB Google Chrome
ผมกด insert T เข้าไป เขาก็บอกว่าหน้าเว็บ Google ใช้หน่วยความจำไปกี่เมกะไบต์ ขออนุญาตอ้างอิงถึงนะครับ มีคุณเก๋ทัชชานะครับ มีการตั้งกระทู้ถามไปในกลุ่มห้องแจกโปรแกรมใน Facebook นะครับผมว่า เอ๊ะใครอัปเดตมาแล้วเป็นอย่างนี้บ้างเนี่ยของผมตอนนี้ Google Chrome ที่ผมใช้อยู่บน Windows 11 หรือ Windows 10 ก็ตามเป็นเวอร์ชัน
Google Chrome เวอร์ชัน119.0.6
119 ประมาณนี้ละกันครับผม แล้วเวลาเราเข้าหน้าเว็บต่างๆ แล้วเวลากด Alternate Tab หรือจะกด Insert T เพื่อเช็ค Title Bar
Google การใช้งานหน่วยความจำ 649.4 MB
ก็จะพูดชื่อเว็บไซต์ตามด้วยหน่วยความจำกี่เมกะไบต์นะครับผม ข้อดีก็คือเราก็รู้ว่าเขากินแรมไปเท่าไหร่ แต่คุณเก๋ถามในกระทู้ไปว่าถ้าไม่ชอบเอาออกไปได้ไหม อยากให้กลับมาเหมือนเดิม ก็มีเพื่อนๆหลายคนตอบนะครับ แต่ผมไปเจอคำตอบของพี่โจ้เมืองนนท์คุณจตุพลหนูท่าทองนะครับหัวหน้าฝ่าย ICT ของมูลนิธิคนตาบอดไทยเราเนี่ยแหละครับ ก็เลยได้คุยและสนทนากับพี่โจ้พี่โจ้บอกว่าเออทำปิดได้นะ ลองทำตามที่พี่แนะนำดู ผมก็เลยได้ลองมาทำตามคำแนะนำในการแสดงความคิดเห็นของพี่โจ้เมืองนนท์ไม่ทราบว่าคุณเก๋ทัชชาทำได้หรือยัง ถ้ายังทำไม่ได้ลองทำตามนี้ที่ผมก็ฟังในส่วนของการแสดงความคิดเห็นของพี่โจเมืองนนท์และลองทำตามนะครับ พี่โจก็บอกว่าให้ไปที่ address bar หรือกด F6 ก็ได้ลองกด F6
Toolbar ที่อยู่และแถบค้นหา Edit 5
เขาก็จะไปที่อยู่และแถบค้นหาก็คือ address bar นะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Chrome C H R O M E C Charlie
Chrome colon
เนี่ยครับผมพิมพ์ไว้แล้ว
C H
ก็พิมพ์
C
C Charlie
H
H Hotel
R
R Romeo
O
O Oscar
M
M Mike
E
E Echo แล้วก็
colon
colon นะครับ ใส่ตัว colon แล้วก็พิมพ์ต่อไปนะครับ
Z
slash
Z
slash นะครับ ก็คือตัวภาษาไทยก็คือตัวฝอฝานะครับ slash slash สองที แล้วก็
F
F Finland
L
L Lima A Alpha
G
G Golf แล้วก็ S Sierra หลังจากนั้นนะครับ
Blank
ตอนนี้ถ้าเราพิมพ์ครบเสร็จแล้วให้กด enter chrome colon slash slash flag นะครับ ที่แปลว่าธง flags นะครับผม enter ปุ๊บ
F P Search F E
เขาจะเข้าสู่ experiment นะครับภาษาไทยก็น่าจะแปลว่าการทดลองนะครับ เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว control home ปุ๊บ
Search F Edit Search F
เขาจะมีคำว่า search flag edit ก็เป็นภาษาอังกฤษนิดนึงเนาะเราก็ space bar เข้าไปที่ control home นะครับ เขาจะบอกแบบนี้
Search F Edit Search
search flag edit เราก็ space bar ดังป๊อก แล้วก็พิมพ์ตามผมนะครับ พิมพ์คำว่า show S Sierra H Hotel
H 542 Result for S 101 Re
O Oscar O Oscar ก่อน W Whiskey
W 54 result
แล้วก็ Space Bar
Show space 5
แล้วก็พิมพ์คำว่า mem M E M M Mike E Echo M Mike M E M
M E N 1 result for show M
เขาจะเจอคำว่า 1 result เจอผลการค้นหาเนี่ย1ตัวเท่านั้น จริงๆ พี่โจเมืองนนท์บอกว่าให้พิมพ์คำว่า show memory แต่เราก็พิมพ์คำว่า show เว้นวรรค mem ก็ได้นะครับ SHOW เว้นวรรค mem นะครับ เสร็จแล้วแท็บมาครับ
Mem clear search button
clear search แท็บต่อครับ
Reset all button
reset all ยังนะครับ แท็บต่อครับ ดังก๊อก แท็บต่อครับ
Available property page number memory saver memory usage in hover card link
เนี่ย แท็บจนมาเจอตัวนี้ครับ เนี่ยเมื่อกี้
Number memory saver memory usage in hover card link focus link
number memory saver ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลูกศรลงมา
Combo box collapse default
combo box ตัวนี้แหละครับ เขาจะบอกว่า default อยู่นะครับ โฟกัสตรงนี้นะ เดี๋ยวผมเลื่อนลูกศรขึ้นไปหน่อยนะ
Link number memory saver memory usage in hover card
เนี่ยครับ number memory เนี่ยตัวนี้นะครับ เลื่อนลูกศรลงมาคุณก็จะเจอ
Combo box collapse default
combo box นะครับ เป็น default อยู่ ให้กด alternate ลูกศรลงเปิด combo box ครับ
Expand list default 1 of 4
เขาจะ expand ออกมา ให้เรากดลูกศรลงมาหาคำว่าเดี๋ยวเราลองสำรวจก่อนเขามีตัวเลือก 4 ตัวเลือก default ก็คือให้ทำการใช้ค่ามาตรฐานดั้งเดิมของ Google Chrome ลูกศรลงมา
Enable 2 of 4
enable ก็คือยืนยันว่าจะเปิดเลยแหละ เปิดให้มันพูดว่ามีใช้ memory หน่วยความจำกี่เมกะไบต์กิโลไบต์อย่างเงี้ยเป็นต้น ลูกศรลงครับ
Enable with update on navigation 3 of 4
Enable with update เออ ตัวนี้ผมก็เริ่มงงนะ ก็น่าจะให้เปิดเมื่อมีการอัปเดตเหรอ อ่ะ ลูกศรลงต่อครับ
Disable 4 of 4
Disable นะครับ ตาทิพย์อ่านว่า disable จริงๆ คือ disable ก็คือไม่ใช้งานตัวนี้
Disable 4 of 4
เลื่อนลูกศรลงมาจนเจอคำว่า disable เนี่ย disable เนี่ย แล้ว enter
Alert your change will take effect the next time you relaunch Chrome จุด Relaunch button show memo
เขาก็จะบอกว่าการทำงานนี้จะเริ่มเมื่อคุณจะต้องกด relaunch หรือเริ่มการทำงานใหม่เท่านั้นนะครับ เราอยู่ที่ปุ่มอะไรเนี่ย
Show memory usage in
เราอยู่ที่ show memory นะครับ ให้แท็บไปที่ปุ่ม relaunch ครับผม
Relaunch button
เนี่ยครับ relaunch button เราก็กด space bar
Desktop list FP Remember Google Chrome FP Remember
ปึ๊บ เขาก็จะมีการปิดและเปิด Google Chrome ใหม่ทันทีนะครับผม ตอนนี้อยู่หน้าเว็บไหน
FP Remember Google Chrome
เดี๋ยวผมลอง alternate D หรือ F6 F6 F6
Toolbar ที่อยู่และแท็บ
พิมพ์ google.com ใหม่
O O G L E O O M
gle.com
Search Landmark Chrome
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเว็บ Google นะครับ ผมจะลอง alternate tab
Off 2 7
ผมเปิด OBS ไว้บันทึกหน้าจอตัวนี้อยู่ด้วย คราวนี้ผมลอง alternate tab ใหม่ครับ
Google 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 Chrome Google Document Search
นี่ครับ Google Google Document ลองกด Insert T
Google Google Chrome
Google Google Chrome คำว่าหน่วยความจำจะหายไปแล้ว แต่ถ้าต้องการนำกลับคืนมาก็ไปทำแบบเดิม และก็เลือกให้กลายเป็น default นะครับ จาก disable ให้กลายเป็น default แล้วก็กด relaunch เหมือนเดิม อันนี้แหละครับ ต้องขอขอบคุณคำถามจากคุณเก๋ทัชชา และพี่โจ้เมืองนนท์ที่ ตอบคำถาม ส่วนผมเป็นผู้อ่านที่ดี พออ่านเจอแล้วก็มาสอบถามข้อมูลกับพี่โจเมืองนนท์ต่อ พี่โจบอกว่าก็ทำเป็นสื่อก็ดีนะครับลงเพราะเราจะได้ช่วยกันเผยแพร่ ใครที่ต้องการกลับ ทำให้ Google Chrome กลับมาให้ไม่อ่านหน่วยความจำว่าใช้ไปกี่เมกะไบต์กี่กิโลไบต์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเลือกปิดได้ และใครที่ยังชอบอยู่ก็ถ้าไปปิดเล่นก็กลับมาเปิดได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเปิดแบบเร็วๆดูนะครับผมalternate กด F6 F6 F6
Toolbar ที่อยู่และแท็ก
แล้วพิมพ์ Chrome colon เนี่ย
Chrome H H N C
C H R O M E colon slash slash F L A G S
R O M E N Chrome Chrome slash slash F L N G S C F S P Search F
enter อันนี้ผมไปเร็วนะครับ
Search F Edit Search F
Control Home ปุ๊บ Search Flags Edit Space Bar พิมพ์คำว่า show S S O W เว้นวรรค
S H O W M E M 1 Result M F P Doc
MEM enter เนี่ยครับ แล้วก็แท็บ มา
Clear Search button Reset all button Tab Control Available Tab Available Property Page Number Memory Server M
แท็บมาแท็บ มา แท็บมาอีก เนี่ยครับพอเจอ นี่ครับ number page memory ตรงนี้นะครับ ลูกศรลงมา
Combo Box Collapse Disabled
Combo box ตรงนี้เป็น disable อยู่ เราก็ alternate ลูกศรลง
Expanded is disabled 4 of 4
แล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นหาคำว่า default
Enable with Enable Default 1 of 4
แล้วก็ enter ไปครับ
Alert your check
หลังจากนั้นแท็บมาที่คำว่า relaunch
Relaunch button
enter ปึ้ง
Off Experiment Google Chrome Experiment Search Flash Edit Search Flash
แล้วคราวนี้เราก็จะกลับเข้ามาที่หน้า Google Chrome เหมือนเดิม ผมกด F6 พิมพ์
Toolbar ที่อยู่ O O O G L E U O M Selection Remove
google com ปุ๊บ enter ปุ๊บ
Search Landmark
คราวนี้ผมลองกด alternate tab
Off
นะ OBS นะครับ และ alternate tab อีกที
Google Google การใช้งานหน่วยความจำ 72.0 MB
เนี่ยครับ Google หน่วยความจำก็จะกลับมาแสดงอีกครั้งหนึ่ง เราสามารถเลือกเปิดและเลือกปิดได้ตามใจชอบครับ วันนี้บริการหมอคอมที่ไปเรียนรู้จากที่เพื่อนๆ พี่ๆ เขียนข้อมูลในโลกโซเชียลกัน ผมเองก็นำมาทำสื่อสอนเพื่อเพื่อนๆ ที่อาจจะยังไม่ทราบว่ามีเพื่อนๆ ตอบคำถามในรูปแบบของเทคการแสดงความคิดเห็นไว้แล้ว ให้ได้ใช้งานกัน ผมก็มาขยายความทีละขั้นตอนให้เพื่อนๆได้ติดตามกัน แต่ถ้าใครติดปัญหาทำเองแล้วยังสงสัยอยู่ก็ 1414 ครับ กดหมายเลขเลยครับ ตุ๊ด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 1414 เมนูหลักกด 9 และกด 1 วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 10 โมงเช้าถึงเที่ยง หรือสามารถฟังสื่อนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ 24 ชั่วโมงผ่านสายด่วนข่าวสารความรู้ 1414 และแอปพลิเคชัน Tap to Read ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android วันนี้ผมสีโชค ขอตาหลัวตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม